ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นสี่ค่ำเดือนเก้า ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงานจะได้รับข่าวดีจากงานที่สมัครเอาไว้ การเงินมีรายได้เข้ามาหมุนเงินได้ช่วงนี้ ความรักไม่ชัดเจนขาดความจริงใจ สุขภาพระวังไมเกรน สีนำโชค สีน้ำเงินและสีส้ม เลขนำโชคเลขหกและเลขแปด คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้ต้องเปลี่ยนแปลงความคิดและมุมมองเพื่อความก้าวหน้าในอนาคต การเงิน เงินที่ลงทุนไว้จะเห็นกำไรในช่วงนี้ อดทนรออีกสักนิด ความรักก้าวหน้าอย่างรวดเร็วพร้อมใช้ชีวิตร่วมกัน สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สีนำโชค สีฟ้าและสีขาว เลขนำโชคเลขสองและเลขเก้า คนเกิดวันพุธ การงาน ช่วงนี้อาจจะไม่สบายใจจากการทำงานควรระบายให้คนอื่นฟังบ้าง การเงินมีรายจ่ายต่อเนื่องเกินที่จะรับได้ ความรักห่างเหินกันไม่มีเวลาคุยกันช่วงนี้ สุขภาพระวังร้อนใน สีนำโชค สีทองและสีฟ้า เลขนำโชคเลขเก้า คนเกิดวันพฤหัส การงาน วันนี้จะประสบความสำเร็จจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ การเงินลงทุนได้ผลกำไรดี มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ความรักจะพบรักกับคนทำงานเก่งและมีความสามารถ สุขภาพระวังท้องเสีย สีนำโชค สีชมพูและสีแดง เลขนำโชคเลขหนึ่ง คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้งานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่ การเงินมีรายได้เข้ามาเป็นที่น่าพอใจ ความรักมีความเข้าใจกันพร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน สุขภาพระวังเวียนหัว สีนำโชค สีเขียวและสีแดง เลขนำโชคเลขสามและเลขหก คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้การงานติดขัดอุปสรรคปัญหาเยอะจนปวดหัว การเงินติดขัดลงทุนได้รับความเสียหาย ความรักรักเพื่อผลประโยชน์ทำให้ถูกหลอกช้ำใจ สุขภาพระวังความดัน สีนำโชค สีเหลืองและสีเขียว เลขนำโชคเลขหกและเลขสาม คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้ทำงานเป็นทีมจะประสบความสำเร็จอย่างดี การเงินได้รับผลกำไรจากการลงทุนและค่านายหน้า ความรัก ความรักสัมพันธ์แน่นแฟ้นมั่นคงดี สุขภาพระวังกล้ามเนื้ออักเสบ สีนำโชค สีชมพูและสีดำ เลขนำโชคเลขห้าและเลขเก้า